5 อาหารช่วยให้ห่างไกลภูมิแพ้นะคะ หลายคนเนี่ยมีอาการภูมิแพ้มากเลยค่ะ เดี๋ยวแพ้นั่นแพ้นี่แล้วก็หายใจไม่สะดวก วันนี้พี่ปลาแนะนำ5อาหารที่ช่วยให้เราห่างไกลภูมิแพ้นะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ โอ้โห ภูมิแพ้นะคะ หลายคนเนี่ยจะมีอาการภูมิแพ้แบบเบาๆ บางคนก็จะเป็นมากเลยค่ะ เชื่อไหมคะ จะมีความรู้สึกไม่สบายตัวเลยค่ะ บางคนก็เป็นภูมิแพ้ผิวหนัง ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ บางคนก็เป็นภูมิแพ้อื่นๆมากมายเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นภูมิแพ้จะทานอะไรดีล่ะคะ ที่จะช่วยทำให้อาการต่างๆของเราดีขึ้น วันนี้พี่ปลามาแนะนำในเรื่องของ 5 อาหารที่ช่วยทำให้เราห่างไกลอาการภูมิแพ้ มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่นะคะ ก็จะมียาต้านฮิสตามีนจากธรรมชาติเลยค่ะ เอาแล้วเป็นยังไงล่ะคะพี่ปลา ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีภูมิแพ้ที่จมูกและก็อาการหอบหืดนะคะ หอมหัวใหญ่มีควอเซตินค่ะ ช่วยยับยั้งการปล่อยสารฮิสตามีน และยับยั้งการสร้างสารที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้นะคะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ คุณค่าทางอาหารนะคะ ของหอมหัวใหญ่มีอะไรบ้าง ธาตุเซเลเนียมที่พบมากในหอมหัวใหญ่ มีส่วนสำคัญในกระบวนการสร้างแอนติบอดีค่ะ สามารถต้านอนุมูลอิสระที่จะก่อให้เกิดการอักเสบในระบบต่างๆของร่างกาย นอกจากนี้หอมหัวใหญ่ยังมีธาตุแมกนีเซียม ธาตุกำมะถัน ช่วยให้เอนไซม์ตับทำงานขับสารพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเกิดโรคมะเร็งหรือความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เห็นไหมคะยอดเยี่ยมจริงๆเลย คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ ประโยชน์อื่นๆของหอมหัวใหญ่มีอะไรบ้างล่ะคะ ข้อที่1ใครนอนไม่หลับพี่ปลาบอกเลยนะคะ หอมหัวใหญ่ก็จะทำให้เรารู้สึกง่วง ช่วยในการนอนหลับได้อย่างสบายเลยค่ะ ข้อที่2 หอมหัวใหญ่มีวิตามินซีสูงนะคะ ข้อที่3 ช่วยทำให้เจริญอาหารค่ะ ข้อที่4 ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นหอมหัวใหญ่พี่ปลาบอกเลยว่าช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ข้อที่5 เป็นยังไงล่ะคะ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ดีมากเลยค่ะ ข้อที่ 6 ลดความเสี่ยงของการเกิดเป็นโรคอัมพาตนะคะ ข้อที่ 7 ช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะค่ะ ข้อที่ 8 สิ่งต่างๆเหล่านี้เราย่อมจะรู้เลยนะคะ ก็ช่วยรักษาไข้หวัด แก้หวัด คัดจมูก แล้วก็ลดน้ำมูกนะคะ พี่ปลาคะ พี่ปลาคะ โอ้ย แล้วเราทำหอมหัวใหญ่ได้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ อย่างหนึ่งที่พี่ปลาพูดเสมอเลยว่า เหรียญมี2ด้านใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีข้อควรระวังในการรับประทานหอมหัวใหญ่ก็คือข้อที่1 ผู้ที่มีอาการปอดอักเสบหรืออักเสบที่ปอดนะคะ หรือกระเพาะอาหาร หน้ามืดตาลาย ไม่ควรรับประทานหอมหัวใหญ่ค่ะ ข้อที่ 2 การปอกหรือหั่นหอมหัวใหญ่มักจะทำให้น้ำตาเราไหลนะคะ จนคนนำหอมหัวใหญ่ไปแช่น้ำสัก 5-10 นาทีแล้วค่อยนำมาหั่นค่ะ ข้อที่ 3 มีน้อยคนมากที่จะแพ้หอมหัวใหญ่นะคะ ฉะนั้นก็มีข้อควรระวังสำหรับคนที่แพ้ควรเลี่ยงไปทานอาหารชนิดอื่นแทนเลยค่ะ ข้อที่ 2 ชาเขียว โอ้ยเชื่อไหมคะ การศึกษานี้ค้นพบว่าชาเขียว สามารถป้องกันโรคภูมิแพ้และการเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ สามารถใช้บรรเทาอาการหอบหืดที่ทำให้หายใจไม่สะดวก การใช้ชาเขียวนะคะกับส่วนหัวของต้นหอมจะช่วยขับเหงื่อ แก้ไข้หวัดได้เป็นอย่างดี ชาเขียวนะคะ สามารถยับยั้งการหลั่งสารฮิสตามีน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการต่างๆของโรคภูมิแพ้ค่ะถ้าหลั่งสารฮิสตามีนมากๆนะคะ อาจจะทำให้เยื่อบุจมูกอักเสบ มีปัญหาด้านการหายใจแล้วก็มีผื่นขึ้นตามตัวนะคะ คุณค่าทางสารอาหารของชาเขียวเรามาดูกันเลยค่ะว่าคุณค่าทางสารอาหารชาเขียวมีอะไรบ้าง สารสำคัญที่พบได้ในชาเขียวนะคะ พี่ปลาจะบอกเลยว่าเขาจะประกอบไปด้วยกรดอะมิโน วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E โดยสารที่มีฤทธิ์ทรงพลังที่ล้ำค่าที่สุดในชาเขียวนะคะ ก็คือสาร อีพิเกลโรคาเทชินกัลเลตนะคะเขาบอกเลยว่าสารนี้สำคัญมากในการออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้ค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ ประโยชน์ข้ออื่นๆของชาเขียวมีอะไรบ้าง 1. บรรเทาอาการปวดศีรษะค่ะ 2. ช่วยผ่อนคลายอารมณ์ทำให้เราสดชื่นแล้วก็ไม่ง่วง 3. แก้ร้อนในช่วยขับเหงื่อขับสารพิษตกค้าง 4. ช่วยขับปัสสาวะ 5. แก้อาการท้องร่วงท้องเสียควบคุมน้ำหนัก แล้วคราวนี้ล่ะคะ ข้อควรระวังของเรามีอะไรบ้างล่ะคะ ข้อควรระวังของชาเขียวนะคะ ก็ 1. หลังดื่มชาเขียวไปแล้ว ควรสังเกตตนเองว่ามีอาการผิดปกติหรือไม่ ข้อที่ 2 การดื่มชาเขียวควรหลีกเลี่ยงการชงด้วยน้ำเย็น ไม่ควรดื่มก่อนนอนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เรานอนไม่หลับค่ะ ข้อที่ 3 ไม่ควรซื้อชาเขียวที่ผสมน้ำตาล ตามร้านสะดวกซื้อเป็นไงล่ะคะ มันจะหวานมากจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูง แล้วก็เกิดภาวะที่เรียกว่าเป็นเบาหวานได้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ เห็นไหมคะ อาหารที่ช่วยทำให้เราห่างไกลโรคภูมิแพ้เรารู้จักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวยังมีอีกค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ อาหารที่ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้มีอะไรบ้างตามพี่ปลามาเลยค่ะ ข้อที่ 3 องุ่น ในองุ่นนะคะ จะบอกเลยว่าก็มีสารควอเซติน ช่วยยับยั้งเซลล์เม็ดเลือดขาวไม่ให้มีความไวมากเกินไป ในการตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอม และยังมีสารสำคัญก็คือนะคะ เรสเวราทรอลที่อยู่ในเปลือกองุ่น มีคุณสมบัตินะคะ ควบคุมการทำงานของสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบบรรเทาอาการแพ้ ช่วยทำให้อาการหอบหืดนี่ดีขึ้นค่ะ คุณค่าทางอาหารของสารอาหารในเรื่องขององุ่นมีอะไรบ้างคะพี่ปลามาฟังกันเลยค่ะ มีสารอาหารมากมายนะคะในองุ่น ทั้งคาร์โบไฮเดรต แคลเซียม สารโพลีฟีนอล ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C วิตามิน K แมกนีเซียมเป็นต้น ผู้หญิงนะคะ มักจะนิยมทานองุ่น เพราะองุ่นทำให้ผิวดี สดใส อ่อนกว่าวัย นอกจากนี้นะคะ ในองุ่นเขาก็ยังมีสาร OPC ค่ะ มีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระสูง มากกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า แล้วก็มากกว่าวิตามิน E ถึง 50 เท่าเลยนะคะ โอ้โห ประโยชน์เขามากมายจริงๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ทานองุ่นลองเลยนะคะ ลองไปซื้อองุ่นมาทานเราจะรู้ว่ามีประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ ประโยชน์ข้ออื่นๆขององุ่นได้แก่ ข้อที่1ประโยชน์นะคะ ช่วยบำรุงผิวหน้าแล้วก็เส้นผมของเราค่ะ ข้อที่2 ควบคุมการเกิดเนื้องอก ข้อที่ 3 ลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจล้มเหลว ข้อที่ 4 ลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรานะคะ ในเลือด ข้อที่ 5 ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งต่อมลูกหมาก ข้อที่ 6 บำรุงหัวใจ บำรุงสมอง บำรุงกำลัง แก้อาการกระหายน้ำค่ะ ข้อที่ 7 ป้องกันการอักเสบต้านอนุมูลอิสระ ข้อควรระวังนะคะ อยากจะบอกเลยว่า พบว่ามีผู้ป่วยที่แพ้องุ่นอยู่บ้างนะคะ ซึ่งอาจจะแพ้จากสารเคมีที่ตกค้างในองุ่น เช่นพวกยาฆ่าแมลงต่างๆ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เน้นและย้ำเลยค่ะ เวลาที่เราซื้อองุ่นมาแล้ว เราจะต้องล้างให้สะอาดมากๆนะคะ อย่าให้สารตกค้างนี่มีอยู่ เพราะว่าผลไม้ที่เราทานทั้งเปลือกเนี่ย บางครั้งเราต้องระมัดระวังในเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยค่ะ ข้อที่ 4 ขิง ขิงเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคแพ้อากาศและก็คัดจมูกรุนแรง ป้องกันอาการแพ้อาหารทะเลจนขึ้นผื่นคัน รักษาลมพิษ เชื่อไหมคะ ขิง มีคุณสมบัติในการแก้ไอ ลดเสมหะ แก้ไข้ คัดจมูก มีผลดีต่ออาการหลอดลมอักเสบ อาหารเป็นพิษนะคะ สำหรับคุณค่าทางอาหารของขิง ขิงมีแคลเซียม เหล็ก โปรตีน ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย สามารถป้องกันอาการอักเสบได้ การดื่มน้ำขิงร้อนๆทุกครั้งที่อากาศเริ่มหนาวเย็นลงหรือเริ่มเป็นหวัด จะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะคะ นอกจากนี้ประโยชน์ของขิงก็ได้แก่ 1. บรรเทาอาการคลื่นไส้เจียนค่ะ 2. ลดอาการท้องอืด 3. ลดระดับน้ำตาลในเลือด 4. บรรเทาอาการไมเกรน 5. ช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้นะคะ โอ้โห ดีเยี่ยมเลยค่ะ ข้อควรระวัง 1. ถ้าใครมีอาการร้อนในนะคะ ปากแห้งลิ้นแห้ง มีสิวขึ้นบนใบหน้าแล้วก็ท้องผูก บอกเลยค่ะ ไม่ควรทานขิง เพราะฤทธิ์ของขิงจะทำให้มีอาการเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ข้อที่ 2 ถึงแม้จะมีคนไม่มากนักที่แพ้ขิง แต่หากเกิดรับประทานขิงไปแล้ว เกิดอาการผิดปกติกับร่างกายก็ต้องปรึกษาแพทย์ค่ะ ข้อที่ 3 ในผู้ป่วยที่เป็นโรคแพ้อากาศควรทานขิง ในขณะที่อาการยังไม่กำเริบ แต่หากอาการกำเริบและติดเชื้อไปแล้วก็งดทานไปก่อนนะคะ นี่สำคัญมากๆเลย ข้อที่ 4 การรับประทานนะคะ หลายคนบอกโอ้โหพี่ปลาทานได้ทุกวันทานเยอะๆไม่ค่ะ เราต้องระมัดระวังนะคะ เพราะถ้าเราทานขิงมากจนเกินไปเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาการของกรดไหลย้อนค่ะ จะเป็นขึ้นได้ เพราะว่าขิงมีฤทธิ์อุ่นอย่างที่พี่ปลาบอกแล้วนะคะ คราวนี้มาดูกันต่อเลยค่ะ 5. ผักและผลไม้ อย่างที่ทราบกันดีแล้วว่า ผักและผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ปรับสภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ลดการอักเสบ จึงมีส่วนช่วยให้อาการแพ้ดีขึ้น คุณค่าทางสารอาหารของผักและผลไม้นะคะ ผักผลไม้อุดมด้วยวิตามินต่างๆ เช่นวิตามินซี ต้านโรคหวัดเจ็บคอ สามารถลดผลกระทบของฮิสตามีนที่มีต่อร่างกาย ลดและป้องกันการเกิดอาการแพ้วิตามินเอ มีคุณสมบัติป้องกันปกป้องโครงสร้างของเยื่อบุเมือก และยังทำให้เซลล์ผิวหนังบริเวณหลอดลมทำงานได้ดีขึ้น จึงเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B1 B2 B3 แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ไลโคปีน เบต้าไซซีน ลูทีน สารเบต้าแคโรทีน สารแอนโทไซยานิน แซนโทน คลอโรฟิล และอื่นๆอีกมากมาย เรียกว่าควรกินเป็นประจำทุกวันนะคะ ดีต่อสุขภาพของเราแน่นอน คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ ประโยชน์ข้ออื่นๆของผักและผลไม้ได้แก่อะไรคะ ข้อที่ 1 ลดอาการท้องผูกค่ะ ทำให้เราขับถ่ายได้สะดวกมากๆ ข้อที่ 2 ทำให้ผิวพรรณของเรานี่สดใสเปล่งปลั่ง ยับยั้งการเกิดริ้วรอย ข้อที่ 3 ต่อต้านโรคมะเร็งค่ะ ข้อที่ 4 ป้องกันและชะลอความเสื่อมของจอประสาทตา ข้อที่ 5 ลดอัตราการเกิดโรคหัวใจค่ะ ข้อที่ 6 ช่วยลดน้ำหนัก ข้อที่ 7 ลดไขมันในเลือด 8 ป้องกันโรคความดันโลหิต อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ช่วยให้ความดันโลหิตของเราเนี่ยเป็นปกติค่ะ ข้อควรระวัง ข้อที่ 1 เชื่อไหมคะว่าถ้าบางคนเนี่ย แพ้สารลาเท็กซ์ มักจะแพ้ผลไม้เช่นกัน เช่นพวกกล้วยมะเขือเทศ ข้อที่ 2 ผักและผลไม้บางครั้งมีสารเคมี เพราะฉะนั้นก่อนที่เราเนี่ยจะทานเราต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ ข้อที่ 3 บางคนอาจจะทานแอปเปิลสตรอเบอรี่แบบสดๆ ก็เกิดอาการแพ้ได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้เลยนะคะ แล้วคอยสังเกตว่าถ้าตัวเองแพ้อะไรก็ต้องงดสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ไม่งั้นจะเกิดอาการแพ้ได้ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ